สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจโดยมีข้อความว่า สิ่งแรกที่ภาคภูมิใจมาตลอดชีวิต ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สิ่งที่สอง ช่วยเหลือคนที่ยากจน ไม่มีที่พึ่งจำนวนมาก โดยที่เราไม่ใช่เป็นทนายความ ทะแนะ สิ่งที่สาม สามารถทำให้ตำรวจออกหมายจับทนายสายยา สายโจรได้ สิ่งที่สี่ ไม่เคยว่างงาน มีคนมาขอความช่วยเหลือตลอดเวลา สิ่งที่ห้า ไม่เคยมีผู้หญิงมาร้องสื่อออนไลน์ ตามหาพ่อทำเขาท้อง สิ่งที่ทนายว่างงาน สิ่งที่หก ไม่เคยช่วยคนทำผิดกฎหมาย สิ่งสุดท้ายที่อยากจะบอก ไม่เคยทิ้งใคร และมีทีมงานมากมายทุกจังหวัด ไม่เคยสร้างภาพ ไม่จำเป็นต้องมีหมอชั่ว เดินตาม ไม่จำเป็นต้องมีทนายเด็กใหม่ๆ เดินตาม สิ่งที่ทำมาตลอด ในสิ่งที่ทนายทั่วไปทำไม่ได้คือ ให้เบาะแสจับผู้ต้องหาได้มากกว่าทนาย ถึงเราจะจนแต่ครอบครัวเราก็ภูมิใจ ที่ได้ช่วยคนมีทุกข์และลูกๆของเราภูมิใจในตัวพ่อ ท้าทายมาก็กล้าลุย ไม่ชอบคุยเพื่อสร้างภาพ กูไม่กลัวมึง คืนนี้ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เชิญแฟนเพจทุกท่าน และเครือข่ายชมรมทุกเพจ ร่วมรับฟังการไลฟ์สด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที และนำไปลง YouTube ให้กระจายทั่วแผ่นดิน และช่วยกันแชร์ มาต่อกันที่ทางฝั่งปู่มุนีกันนะคะ ได้ไปลุยที่บ้านกกอก นายชัยรัตน์ยอดพรหม หรือปู่มหามุนี อริยดาบท เจ้าของสำนักสักยันต์ ปู่มหามุนี มาที่บ้านกกอก เพื่อรอพบลุงพลป้าแตน ให้คำแนะนำ เกี่ยวกับการสร้างพญานาค ปู่ปาริจิตนคราช เพราะจากการตรวจสอบเบื้องต้น พบว่าพญานาคปู่ปาริจิตนคราช สร้างหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และหันหลัง หรือส่วนหางใส่พระพุทธชินราช ถือว่าผิดหลัก สร้างพญานาคผิดทิศ จึงเป็นต้นเหตุ ให้เกิดความวุ่นวาย มีเรื่องไม่ดี ต่างๆเกิดขึ้น จากนี้จะขอพูดคุยกับลุงพล ถึงขั้นตอนและวิธีการสร้างพญานาคว่า ทำถูกหลักหรือไม่ มีการวางศิลาฤกษ์หรือไม่ ก่อนจะปรึกษาครูบาอาจารย์ เพื่อทำพิธีแก้ให้ถูกต้อง ซึ่งก็จะทำให้สถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้น รวมถึงจะพูดคุยกับลุงพล และผู้หลักผู้ใหญ่ ให้รักษาพญานาคปู่ปาริจิตนคราช ไว้เพราะมองเป็นผลประโยชน์ที่ในอนาคต จะสามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ แต่ที่ฮือฮาคือ ปู่มหามุนี บอกว่า ตัวเองขึ้นไปบนดาวเทียม ตรวจสอบที่ดิน สร้างพญานาค องค์นี้แล้ว พบว่าบุกลุกป่าแค่นิดเดียวเท่านั้น คือบริเวณส่วนหางพญานาค ปู่มหามุนีบอกว่าจะมาอยู่ที่บ้านกกอกจนกว่าจะเสร็จภารกิจ โดยยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ ส่วนความเคลื่อนไหวลุงพลป้าแตนวันนี้ยังคงอยู่กับคณะของนายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มที่จังหวัดนครราชสีมา เดินทางมาที่สถานสงเคราะห์ คนชรา ธรรมปกรณ์ โพกลาง เลี้ยงอาหาร ข้าวขาหมู และมอบเงินให้กับผู้สูงอายุ ทนายตั้มบอกว่า เป็นความต้องการของลุงพล จากนั้นก็จะไปกราบสักการะ อนุสาวรีย์ ท้าวสุรนารี ย่าโม และคาดว่าจะเดินทางกลับบ้านกกอกคืนนี้ เพื่อมาพบปู่มหามุนี โดยลุงพลป้าแตน ปฏิเสธให้รายละเอียดกับนักข่าว ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคดีความทั้งหมด ส่วนกรณีนายอัจฉริยะปักธูปห้าดอกเพื่อถอนคำสาปที่ลุงพลปักธูปกลับหัวนั้น ลุงพลถามกลับว่าคนทั่วไปเขามีความเชื่อเรื่องธูปห้าดอกด้วยหรือ ต้องให้นายอัจฉริยะอธิบายเอง เพราะเขาเป็นคนปักธูป สัปดาห์นี้ถือเป็นสัปดาห์ที่สามติดต่อกันที่ลุงพลป้าแตนไม่อยู่บ้าน ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ หลังมีกระแสตำรวจ เตรียมออกหมายจับคนก่อเหตุคดีน้องชมพู่ ส่วนทางด้านทนายนิทัศน์ก็ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจทนายนิทัศน์ โดยมีข้อความว่า ไม่ว่าเดือนไหนปีอะไร ถ้านายจะอยู่กรุงเทพหรือภูเก็ต คดีน้องชมพู่ก็ปิดไม่ลง เพราะไม่มีประจักษ์พยาน พยานที่เห็นเหตุการณ์ชัดเจน พยานวัตถุ และพยานนิติวิทยาศาสตร์ พยานในหมู่บ้าน ให้การคนละหลายรอบ เละไปหมด ก็ยังหาคนร้ายไม่เจอ ถ้ามีพยานโผล่ขึ้นมาใหม่ หรือพยานคนเก่า มาขอให้การเพิ่มเติม มันก็รับฟังไม่ได้แล้ว อาจโดนข้อหาให้การเท็จ เอาเป็นว่าน้องชมพู่ตายฟรี ยกเว้นว่าต้องหาแพะสักตัว จับจับไปก่อน ให้ไปหลุดที่ศาล เพื่อปิดเกม แพะก็สวยไป ข่าวน้องชมพู่กับลุงพอใจ อย่าเมาว่าเป็นลุงพล เพราะทนายไม่กล้าเขียนถึงเขาอีก กลัว เอฟ ซี ทนายบางคน มาดูหมิ่น ลุงพอใจเลิกเถอะ เลี้ยงฉลองคนเขา ยิ่งหมั่นไส้เข้าไปอีก คนสองกก กกกอกกับกกตูม เขาแอบประชุมเรื่องลุงพอใจ แบบไม่แฮปปี้ เกือบกลับใจ ไปอยู่ฝ่ายผู้สูญเสีย ดีนะ ที่มติไม่ผ่าน ถ้าผ่านลุงพอใจเหนื่อยแน่ ลุงพอใจควรไปขอขมา พระชื่อเดียวกัน ฆราวาสไปขอขมาพระสงฆ์ จะทำให้ภาพพจน์ดีขึ้น อย่าเข้าทางฝ่ายตรงข้ามที่เขาปั่นให้แตกแยก เรื่องสร้างองค์พญานาคกับบุกลุกป่า เป็นเรื่องที่แก้ได้ไม่ร้ายแรง แต่ที่ร้ายแรงคือลุงพอใจ ไม่แก้นิสัยตนเอง พูดจาตรงเกินไป ไม่คิดก่อนพูด คนจึงหมั่นไส้ ส่วนลุง อ ที่ไปตรวจพระนั้น ก็เป็นเกมสร้างข่าว เขารู้อยู่แล้ว พระบวชถูกต้อง วัดสร้าง ได้รับความยินยอม ถามได้จาก เจ้าคณะตำบล และป่าไม้ ไม่จำเป็นต้องไปวัดเลย ใครเชื่อไหม เป็นการจิ้ม ขณะที่ขี่จักรยาน ออกกำลัง อยู่กับที่ เจอกันภูเก็ตเย็นนี้ครับ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล อาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรุงเทพมหานคร